สวัสดีจ้าสวัสดี มื้อนี้แม่น้องบุ๊กพามาบิ๊กซีค่ะ ปีกบนไก่ค่ะ59 บาทถูกถูกพี่น้อง คะ แล้วแต่นะ เลือกเลยค่ะ เน้นเอาไปทอดดิเอาพอแล้วค่ะ ตัวนี้อะไร อกไก่45 บาทค่ะ น่องติดสะโพก48 บาท เลือกเลยค่ะ เอาเลย ปลูดาว ปูม้า119ป้าข้างมือคือเอาเป็นแต่เอาไปย่างแถพี่น้อง ข้างหมู พอยังคะ เอาให้พอนะคะ
คอยว่าหอบเป็นแล้วแต่ละพูดอะไร
มาพามาซื้ออีกแล้วค่ะ เอาหลายๆค่ะ
ตอน แล้วเนี่ยนะ
นำเข้าไปค่ะ
ของขาแบบยัก
ยุกเบิ่งกันหนาว่าได้หลายปานไหนแล้ว เออเอาไปอีก
เพราะว่าเหมือนนั้นต้องกระมิ้วนั่นไม้คนนี้
เอาอีกค่ะ เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูเนื้อหมูค่ะ เนื้อหมู เกียง มาเอาเนื้อหมูเนี่ย เออมาขอถุงเนี่ยถุงไม่เลย เออเอาไอ้นี่เลย เนื้อหมูแดง142 บาท
โลละจักขีดครับ
โลจักขีด
ยังอะไรเนื้อ หนัง
เออเอาเนื้อมันนั่นแหละ ถูกกว่าท้องตลาด
8 บาทเลย
18 บาทโอ้สมกับเรียนจบสูงให้หมอนี่
พันหาไหมล่ะ
<laughs> เอาไว้
หนึ่งเครื่องโลก
แมน จำเอา
เอาบดดู
เออใส่ได้เลย
เอาบดดู
บดบ่
เอาสิไปมันติดซักอีกแล้ว <laughs> งานละครึ่ง งานละหา
500ก็บ่หลายเด้
อันนั้นน้ำ
เออ
ใส่ต้มจืดไหม
บ่สิสั่งเป็นโตมาอยู่สั่งเขาเจ้าสไลด์มาอยู่
ใส่สิมายำทำ มื้อไหม
พรุ่งนี้ไม่ได้ต้มจืด
บอก
จ้ะ พรุ่งนี้ไม่มีเมนูต้มจืดค่ะ
เข้า สันมันเนาะ เฮ้ย มันอยู่
เอาขึ้น ถ้าเป็น อุ้ยเหลืองแน่เธอ
แล้ว อะไรลูก
เท่าไหร่เนี่ย เอาจักชิ้น
เอาไปบาท
เอาไป
พัน
เออ เอาอีกชิ้นหนึ่ง
พันหลัง
จักบาทเมื่อกี้นี่
มันได้15 ถุงเลย 15 กิโล
13 กิโลมันได้15 กิโล
บรรยากาศรอบๆค่ะ
เป็นจังได๋แบบว่าเคลียร์ข้างข่อยก็เอาของก็
จะเอาหมดไหมคะ เอาหมดก็เอาค่ะ เร็วๆค่ะก็ ให้ไว
แล้วค่ะ
เกี๊ยงหมูพอละมั้ง พอละ พอละยอมมัน มื้อนี้เป็นผู้สั่งเฒ่าแก่เด้อค่ะ
อ้าวเบิดเลย
เกิด เขียบไปเขียบเลยที่แรกอย่างที่สามวันนี้ ใส่เขียบใส่
มาดูน้ำหนักกันค่ะ
ครับ เป็นยังไงครับ
ตำรวจค่ะ
ครับ
ค่ะ
ไปยัง
ได้อีกคนงาน
เออตัวมาแจก
สั่งไหนจักโลคะนี่15บ่
บ่เกิน15ครับ
อ๋อบ่เกิน 15เนาะ
ก็ยังมัน 19ราคามันบ่นั่นอยู่
จ้ะ
ครับ
เป็นเงินเท่าไหร่
บ่เข้ามา
879 บาทค่ะ
บอก
เอาเข้ามาจากโลครับ
นะช่างแล้ว
เอา ประมาณจังหวะ
ว่ามีละ
ตัวนี้347บอพอแล้วทอดแค่มืออื่น
แล้ว อันนี้ช่างแล้ว
พี่น้องห่อข้าวต้มซื้อๆพอแล้ว
แต่
อันนี้เนื้อหมู จ้ะเนื้อหมู
เดี๋ยวพอขั้วที่บริษัทอะไรอะไรกิน
เออไอที่สั่งสไลด์น่ะก็สั่งอยู่ สั่งสไลด์ก็สั่งบดน่ะหรือเสียหมูบดน้ำอยู่
สั่งลูกให้อัน
โอเค เป็นเท่าไหร่คะเนื้อหมู
หมู911 บาท
900บาทโอเคค่ะ บาย
อันนี้แปดร้อย
เอาอะไรอีกคะ
ไปแค่นี้ขึ้นมาละ
เออ
ให้บินให้บินให้บิน
ขึ้นนะก็มีปาก
เออมีปลาอยู่ดอก
หาบอกกันจ้าให้คำพูด หมู หมูอกไก่ได้แล้ว
ไม่ใหม่ปั๊บ แค่หมู
น้ำมันพืช
พามาเที่ยวบิ๊กซีเด้อพี่น้องเหมือนทีมงานแม่ครัว
พี่ค่ะพี่ พี่ค่ะค่ะอีพี่
พอเบียบ
เบียร์น่ะมีอยู่เดี๋ยวมากินไม่อยากกินอะไร อยาก
กินอะไร เสียบ่อย เออ ค่ะแม่น้องบุ๊กเลือกซื้อขนมก่อน คนอ้วนค่ะขาดบ่ได้ซื้อขนมค่ะ แซ่บเด้อพี่น้องแม่ เอาไปสอง เถ้าแก่ยังคะ
อ๋อ เอากระดูนะครับ
ปิดคลิปให้หน่อย
ครับ บาย โอ้โหโอเค
<laughs> ค่ะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะพาพี่น้องมารอ
กดไลค์กด subscribe นะครับ
บิ๊กซีซื่อค่ะ
กระดู
มารอซื้อหมูกับไก่ค่ะ ไปใส่งานนี่ย่านบ่พอค่ะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องแม่น้องบุ๊กนำด้วยจ้า สวัสดีค่ะ